มาดูเรื่องที่หลายคนติดตามวันนี้ครับ วันนี้เป็นวันแรกของการแถลงนโยบายต่อรัฐสภาของรัฐบาลชุดใหม่นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี วันนี้ก็แถลงนโยบาย เน้นย้ำไปที่นโยบายเร่งด่วนครับคุณผู้ชมครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจทั่วประเทศ หรือว่าการแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชน จะใช้เวลาในการแถลงนโยบายแล้วก็อภิปราย แบ่งกันไปตามช่วงเวลาที่ได้รับการจัดสรรเนี่ยนะครับ2วันด้วยกันก็คือวันนี้และวันพรุ่งนี้ ปรากฏว่าหลังจากที่มีการเปิดแถลงนโยบายแล้วเนี่ยนะครับก็มีข้อคิดเห็นที่แตกต่างกันไป โดยเฉพาะหลายฝ่ายตั้งคำถามว่านโยบายที่แถลงกันวันนี้ไม่ค่อยตรงปกกับที่หาเสียงเอาไว้ครับ นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง วันนี้ได้ประกาศนโยบายเร่งด่วนพักหนี้เกษตรกรรายย่อย และช่วยเหลือผู้ประกอบการ SME นะครับพร้อมกับนโยบายการลดราคาพลังงาน เพื่อลดภาระค่าครองชีพให้กับประชาชน รวมไปถึงการเดินหน้านโยบายเติมเงิน 10,000 บาท ผ่านดิจิทัลวอลเล็ตเพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจประเทศครับ
นโยบายการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ต จะทำหน้าที่เป็นตัวจุดชนวนที่จะกระตุกเศรษฐกิจประเทศไทยให้ตื่นขึ้นมาอีกครั้ง เราจะใส่เงินเข้าไปในระบบเศรษฐกิจอย่างทั่วถึงและกระจายไปยังทุกพื้นที่ ให้หมุนเวียนอยู่ในระบบเศรษฐกิจให้ถึงฐานรากเกิดการจับจ่ายใช้สอยยกระดับคุณภาพชีวิต และสร้างโอกาสในการประกอบอาชีพของประชาชน
นอกจากประเด็นเรื่องของค่าครองชีพแล้วนะครับยังมีเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญครับ เรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ระบุว่าแก้ไขให้เป็นประชาธิปไตยมากขึ้น และนี่เป็นหนึ่งในนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลชุดนี้เช่นเดียวกัน ซึ่งนายเศรษฐาก็ย้ำว่าจะไม่มีการแก้ไขในหมวดพระมหากษัตริย์นะครับ ส่วนหลังจากนี้ในระยะกลางและระยะยาวก็จะมีนโยบายที่สร้างรายได้สร้างโอกาสและสร้างคุณภาพชีวิตของคนไทยให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นครับอย่างเช่นนโยบายการกระจายการถือครองที่ดินนโยบายเรื่องการศึกษาก็เห็นว่าจะมีการปฏิรูปการศึกษาแล้วก็ยังมีนโยบายเรื่องของการปรับรูปแบบการเกณฑ์ทหารแบบสมัครใจเป็นต้น